โอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านรองอธิการบดีฝ่ายพัฒนาศักยภาพนิสิต รองศาสตราจารย์ดร.ลดาวัลย์ผิวทองงาม ประธานในพิธี จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และเจิมหนังสือณบริเวณแท่นพิธี ขอเรียนเชิญค่ะ
จากโรงเรียนฝึกหัดครูชั้นสูง สู่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ มหาวิทยาลัยที่ผลิตบัณฑิตคุณภาพ บุคคลท่านหนึ่ง ที่หลายๆคนนิยามให้ท่านเปรียบเสมือนกับแสงเทียนที่คอยส่องสว่างไปยังเส้นทางที่ดี บางคนเปรียบท่านเป็นเหมือนเรือลำหนึ่ง ที่จะนำเราไปสู่จุดหมายปลายทางข้างหน้า ดังที่เราตั้งใจหวัง
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือกล้าวท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้จัดเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง
พิธีไหว้ครูหรือบูชาครูเป็นพิธีสำคัญตามประเพณีไทยที่มีมาตั้งแต่โบราณ และอยู่แทบทุกสาขาอาชีพของคนไทย โดยจัดขึ้นเพื่อให้ศิษย์ได้แสดงความกตัญญูกตเวที แสดงความเคารพ ยอมรับนับถือต่อครูอาจารย์ ว่าท่านเป็นผู้เพียบพร้อมด้วยคุณธรรมและความรู้ ศิษย์ในฐานะผู้สืบทอดมรดกทางวิชาการ จึงพร้อมใจกันประวารณาตัวรับการถ่ายทอดวิชาความรู้ด้วยความวิริยะอุตสาหะเพื่อให้บรรลุปลายทางแห่งการศึกษาตามที่ตั้งใจเอาไว้ และการที่ศิษย์แสดงความเคารพยอมรับนับถือครูตั้งแต่เบื้องต้นก็มีส่วนทำให้ครูเกิดความรักความเมตตาต่อศิษย์อยากมอบวิชาความรู้ให้อย่างเต็มที่ดังนั้นพิธีไหว้ครูจึงเป็นเสมือนการประกาศความผูกพันระหว่างครูกับศิษย์ที่จะมั่นคงยืนยาวตลอดไป
เคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่านตั้งใจ กราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่านตั้งใจ กราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร